You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการเปิด Gacha กันใน part ที่ สี่สิบสาม กันแล้วเย้โอเคนะครับผมซึ่ง ไอ ดี ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น ไอ ดี ของผู้ชมทางบ้านนะครับ ซึ่งเขาได้ฝาก ไอ ดี มาให้ผมเปิด Gacha กันนะครับผมโอเคเอานะครับผม part ต่อๆไปนี้ก็จะไม่มีการไล่ให้ไปดูคลิปคลิปนั้นแล้วนะครับผมซึ่งว่าถ้าเอามาใส่เนี่ยมันก็จะเอ่อคลิปมันก็จะยาวนิดนึงนะครับมันมันมันแลเยอะไปนะครับตัดให้มันสั้นๆลงนะครับก็คงจะรู้เรื่องกันแล้วนะครับว่าใต้คลิปผมมีรายละเอียดต่างๆนานาเกี่ยวกับไอดง ไอ ดี แล้วก็ไฟล์รวม ไอ ดี นะครับผมซึ่งใครอยากจะให้ผมเพิ่มในไฟล์นั้นเนี่ยก็กรุณาคอมเมนต์ไว้ในโพสต์ของผมนะครับโพสต์ของผมก็จะเขียนไว้ว่ากรุณาเม้น ไอ ดี ทางนี้นะครับผมส่วนใครที่ไปโพสต์นอกเหนือจากนั้นผมจะไม่เอามาใส่ให้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือขอรบกวนสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะเม้น ไอ ดี นะครับกรุณาเม้นเกี่ยวกับคลิปสักนิดนึงเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมจะไลค์จะเม้นจะ subscribe หรือเรียกเพื่อนให้มาดูเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมจะได้มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนใครที่คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปเนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับผมผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยคลิปมันดีไหมคลิปมันไม่ดียังไงต้องไปพัฒนายังไงนะครับผมก็ช่วยกันนิดนึงนะครับรบกวนนิดนึงเองนะครับไม่ใช่เข้ามาเมนปุ๊บ ไอ ดี อย่างเดียวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปมันดีหรือเปล่านะครับผมไปเราไปลุ้น Gacha กันเลยดีกว่าโอเคโอเคนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha Platinim นะครับห้าบวกอีกหนึ่งตัวเหมือนเคยนั่นเองหนึ่งร้อยห้าสิบ Ruby นะครับผมก็มีกฎอยู่ว่าต้องกดข้ามตอนอ้าปากนะครับก็คือเขาสั่งมาอีกทีนึงนะครับก็ต้องตามเขานิดนึงนะครับผมโอเคกดไปปั๊บอีกทีนึงตกลงปึ๊บนะแล้วก็รอจังหวะที่มันอ้าปากเป๊ะๆนะครับผมโอเคครับถ้ากดเลยเขาจะว่าเพราะว่าเนี่ยโอเคอ่ะปุ๊บกูกดนั่นแหละโอ้โหดับปี้ห้าดาวโอเคเอาห้าดาวไปก่อนนะครับเอาห้าดาวไปก่อนนะครับเว้นระยะนิดนึงนะครับกดต่อไปครับปุ๊บก็ให้ <laughs> โอ้อย่าเสียใจนะครับอย่าเสียใจอย่างน้อยก็ก็ถือว่าเป็นตัวดีตัวหนึ่งนะครับผมโอเคครับต่อไปครับปุ๊บก็ให้อุ้ยบอสมาสเตอร์บอสอะไรวะไม่ใช่บอสมาสเตอร์สิอ่านผิดมาเอลสโตนะครับมามาเอสโตนะครับโอ้โหตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับดีดีดีตัวนี้ตัวดีนะครับตีไกลโอเคครับต่อไปครับปุ๊บก็ให้อลิส รหัสน้องคนนี้เปิดมาสี่ตัวยังไม่ได้หกดาวกับเจ็ดดาวเลยเว้ยเอ่อตัวผมมาดีใจนะครับแต่ถ้าเป็นตัวน้องเขาก็คงจะเสียใจนิดนึงนะครับผมโอเคครับต่อไปครับปุ๊บก็ให้เยลโล่โอ้ดีตัวดีอีกแล้วออกตัวดีอีกแล้วนะครับถึงจะเป็นห้าดาวแต่ก็ถือว่าดีนะครับผมโอเคครับตัวสุดท้ายครับปุ๊บก็ให้โอ้โหเชลิน่าดีนะผมว่าดีนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ให้ ไอ ดี มาให้ผมเปิดกันนะครับรับรองครับได้ห้าดาวกลับไปทุกคนแน่นอนครับบ๊ายบาย